พระเจ้าจอร์จที่หกผู้เอาชนะอาการติดอ่างของตัวเองได้เจ้าชายอัลเบิร์ตเฟรเดริกอาร์เธอร์จอร์จหรือเบอร์ตี้เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เป็นบุตรชายอันดับที่สองพระเจ้าจอร์จที่ห้าและควีนแมรี่วัยเด็กของเบอร์ตี้นั้นเขามีปัญหาหันขาโก่งที่ต้องใส่เลนส์เพื่อทำให้ขาตรงรวมถึงอาการที่ติดอ่างจากถูกแม่นมชอบด่าทอและทำร้ายร่างกายของเบอร์ตี้ทำให้เขาเป็นคนขี้อายไม่กล้าพูดต่อสาธารณชนและปัญหาในโรคกระเพาะที่ถูกพี่เลี้ยงไม่ให้กินอะไรอาการติดอ่างนั้นจะรบกวนชีวิตของเขาเกือบตลอดชีวิตความเจ็บปวดทั้งหลายในชีวิตบรรเทาด้วยความรักของอลิซาเบธโอไลออนและมีลูกสาวด้วยกันสองคนคือทีนอลิซาเบธที่สองเจ้าหญิงมาการเร็ตเบอร์ตี้ก็หาวิธีรักษาอาการติดอ่างตัวเองแต่ไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งพบกับไลโอเนลโรผู้รักษาด้วยวิธีแบบใหม่เข้าใจถึงปัญหาและปมฝังใจของเจ้าชายอัลเบิร์ตนะครับผมและทำให้เออร์ตี้หายจากอาการติดอ่างไปตลอดชีวิตของเขาและครั้นคู่เป็นเพื่อนกันจนกระทั่งเสียชีวิตนั้นเดวิดหรือเอ็ดเวิร์ดที่แปดสละราชสมบัติให้เบอร์ตี้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจอร์จที่หกแห่งอังกฤษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั้นพระองค์ต้องอ่านคำสุนทรพจน์ให้กำลังใจประชาชนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปของผมขอบคุณมากครับ